ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆที่มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน ทั้งกระต่าย ลิง กวาง เต่า สุนัข แมว หมี และอื่นๆอีกมากมาย สัตว์แต่ละตัวต่างอยู่ในบ้านของตัวเองที่มีรั้วกั้นและมีสวนเล็กๆ สัตว์แต่ละตัวไม่เคยสนใจที่จะช่วยเหลือกัน ต่างก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง วันหนึ่งป้าแมวส้มเดินถือของพรุงพรังผ่านบ้านของกระต่าย ป้าแมวส้มจึงเรียกเจ้ากระต่ายช่วยป้าถือของหน่อยได้ไหมลูก อืม หนูรีบไปปลูกแครอทค่ะป้า ไม่มีเวลาเลย ป้าแมวส้มเดินต่อไปช้าๆ และของก็ตกกระจาย ป้าแมวส้มก้มลงเก็บของอย่างทุลักทุเล กระต่ายแค่หันมามองนิดนึง แล้วเปิดประตูเข้าบ้านไป หนักเหลือเกิน คราวหน้าจะไม่ซื้อของเยอะแล้ว ป้าแมวส้มบ่นพึมพำเบาๆ อีกฟากหนึ่งของถนน ลุงตาลหมาสูงอายุ เดินสะดุดล้มลง โอ้ช่วยหน่อย เจ้ากวางหนุ่ม ยืนนิ่งทำเป็นไม่เห็น ลุงตาลพยุงตัวลุกขึ้นมาช้าๆ แล้วเดินต่อไป ในวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายเห็นลิงจ๋อมาลับๆล่อๆที่บ้านของกวาง มันมองซ้ายมองขวาอย่างมีพิรุธ นั่นลิงจ๋อมันจะทำอะไรกันนะ แต่ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปยุ่งดีกว่า แล้วกระต่ายก็เดินออกไป ไม่ได้สนใจจะไปบอกใคร และในกลางดึกของคืนหนึ่ง เสียงตึงตังดังลั่นหมู่บ้าน เจ้าลิงจ๋อหัวขโมย พาพวกโจรเข้ามาปล้นบ้านของกวาง ทำลายข้าวของ พังบ้าน แล้วค่อยๆลามไปทีละหลัง กวาดให้หมดทุกหลังเลยพวกเรา ที่นี่ไม่มีใครสนใจใครกันหรอก เจ้าลิงตะโกนบอกกัน สัตว์แต่ละตัวในหมู่บ้าน ก็ไม่มีใครออกมาช่วยใคร ต่างก็กลัวอันตราย และก็คิดว่าไม่ใช่บ้านฉัน แต่แล้วโจรก็เข้าไปปล้นบ้านทุกหลัง รุ่งเช้ามา หมู่บ้านเหลือแต่ซาก พังระเกะระกะ สัตว์ทั้งหลายมายืนรวมกัน หน้าลานกลางหมู่บ้าน มองหน้ากันด้วยความเสียใจ กระต่ายร้องไห้หน้าเศร้า หนูขอโทษ ถ้าหนูบอกทุกคนเรื่องลิงจ๋อมาบ้านพี่กวางในวันนั้น มันจะไม่เกิดเหตุร้ายในวันนี้ ถ้าพวกเราช่วยกันตั้งแต่แรก ถ้าเราดูแลกันและกัน พวกโจรมันคงไม่กล้า ป้าแมวส้มกล่าวขึ้น ใช่ พวกเราคิดถึงแต่ตัวเอง ต่างคนต่างอยู่ กวางพูดขึ้น สีหน้าเศร้า น้ำตาซึม ลุงหมีจับเจ้าลิง มัดแล้วมาส่งที่กลางประชุม นี่แหละไอตัวการ ไม่ใช่นะ ที่ข้าทำเพราะไม่มีใครสนใจใครอยู่แล้ว ถึงไม่ใช่พวกข้าก็มีโจรกลุ่มอื่นมาปล้นอยู่ดี หมู่บ้านเงียบไปพักใหญ่ แล้วลุงหมีก็เอ่ยขึ้น จากวันนี้ไป เราควรเปลี่ยนแปลงกันได้แล้ว เราจะเฝ้าระวังให้กัน จะช่วยกันเวลาลำบาก ไม่ใช่ปล่อยให้ใคร ต้องเผชิญตามลำพัง ทุกตัวนิ่งฟังพยักหน้าตาม หนูจะปลูกแครอทไว้เผื่อแจกเพื่อนบ้านบ้างแล้วค่ะ กระต่ายพูดขึ้น ดีแล้วลูก เราจะได้กลับมาเป็นชุมชนที่อบอุ่นอีกครั้ง ป้าแมวพูดขึ้น ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ไปอยู่ในกลุ่มโจรอีกแล้ว เจ้าลิงจ๋อขอโอกาส แกต้องสัญญานะ แกจะไม่ไปเป็นโจรอีกแล้ว สัตว์ทุกตัวให้โอกาสซึ่งกันและกัน ช่วยกันซ่อมบ้านหลังที่พัง สัตว์ทุกตัวยิ้มให้กัน ในชุมชน หากต่างคนต่างอยู่ ไม่สนใจทุกข์สุขของกันและกัน วันหนึ่งเมื่อภัยมาถึง เราอาจไม่มีใครให้พึ่ง แต่หากเราแบ่งปันดูแลซึ่งกันและกัน ความอบอุ่นและความปลอดภัย จะเกิดขึ้นได้เสมอ และนี่คือรอยยิ้มของสัตว์ทุกตัวในชุมชน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ